สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับถามพี่ประสงค์บ้างว่าวันนี้ชีวิตก็ค่อนข้างลงตัวแล้ว
ครับ
และอยากจะรู้ว่าในวันว่างๆวันสบายๆของการที่เราไม่ต้องทำงานเนี่ยเรามีบ้างไหมและส่วนใหญ่เราใช้วันว่างวันสบายของเราไปกับเรื่องอะไรฮะ
ส่วนมากวันว่างๆก็จะพาครอบครัวนะฮะพาภรรยาพาลูกนะฮะไปวัด
อ่า
นะครับแล้วก็
ครับ
นอกจากนั้นก็พาไปทานอาหารทานข้าวด้วยกัน
ครับ
นะครับในห้างบ้างอะไรบ้างที่ลูกเขาต้องการอยากจะไปนะครับ
เรียกว่าก็ต้องมีเวลาในการให้ของขวัญพิเศษกับลูกแล้วก็ครอบครัวก็คือการแบบ
ใช่ครับ ครับ
ไปทำบุญนะไปทานอาหารมันก็เป็นความสุขที่เรียบง่ายแต่ก็มีอยู่อย่างต่อเนื่องนะ
ครับ ครับ ครับ
มันก็เป็นความสมบูรณ์อย่างหนึ่งทีนี้พูดถึงครอบครัวพอดีก็เลยอยากจะถามว่าพี่มองว่าการทำธุรกิจ Giffarine เนี่ยถ้าสามีและภรรยาได้มีโอกาสทำร่วมกันจริงๆแล้วเนี่ยมันมีข้อดียังไงฮะ
มันมีข้อดีเยอะมากครับอาจารย์นะครับอย่างน้อยนะครับเราไปไหนเราได้ไปด้วยกันปรึกษาหารือกันตลอดเวลา
ครับ ครับ
นะครับแล้วมันก็เป็นภาพของธุรกิจด้วยนะว่าธุรกิจที่ประสบความสำเร็จถ้าเราประสบความสำเร็จแล้วเราต้องมีเวลาด้วยกันนะครับ 24 ชั่วโมงอยู่ด้วยกันตลอดเวลา
ครับ
นะฮะตรงนี้ก็สำคัญช่วยเหลือกันหลายๆด้านนะครับ
มันดูเหมือนกับว่าเราแบ่งหน้าที่กันได้ อย่างทุกวันนี้อย่างพี่ประสงค์กับภรรยาเนี่ยแบ่งงานกันไหมใน
ใช่ครับ
Giffarine ใครดูเรื่องอะไรใครทำเรื่องอะไร
สำหรับผมแล้วไม่แบ่งขึ้นอยู่ที่สถานการณ์
ครับ
นะฮะภรรยาผมเนี่ยบางทีเจอ downline นะฮะเป็นผู้หญิงนะครับเขาก็ต้องการอยากจะคุยกับผู้หญิง
ครับ
นะฮะก็ให้ภรรยาผมได้คุยกับผู้ได้คุยตอบปัญหาอะไรเขาอะไรต่างๆเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับสินค้า
ครับ ครับ
นะครับ
พูดถึงหมายความว่าอย่าไปแบ่งกันเลยขึ้นอยู่กับสถานการณ์ดีกว่า
ไม่แบ่งครับไม่แบ่งนะฮะอย่างผู้ชายเนี่ยบางทีเขาโทรมาหาผมเนี่ยนะ
นะครับ
บางที คุณอรสุดารับสายเนี่ยก็จะให้สายผมคุยนะครับกับผู้ชายนะครับ
อ๋อ ครับดูเหมือนจะคุยได้สนิทกว่า
ใช่ครับ
สนิทใจกว่านะครับพูดถึง downline พอดีเลยผมก็อยากจะรู้ว่าในเชิงของการทำงานเนี่ยเทคนิคของการนำเสนอธุรกิจหรือภาษาพวกเราเรียกว่าการเปิดใจ
ครับ ครับ
สังคมไทยก็มีคนอยู่หลายกลุ่มหลายระดับพี่ประสงค์มีเทคนิคในการนำเสนอธุรกิจกับคนแต่ละกลุ่มแต่ละระดับยังไงบ้างฮะเพราะมันหลากหลายเหลือเกิน
ใช่ คือถ้าคนมีศักยภาพเนี่ย นะผมก็ต้องดูนะครับว่าเขามีรายได้มีเงินเดือนประมาณไหนนะครับ
ครับ
นะคนที่มีศักยภาพเนี่ยส่วนมากเขาจะไม่ค่อยมองธุรกิจขายตรง
อืม
นะเขาบอกว่าเขาอาจจะมองเล็กๆอยู่ นะตรงนี้เนี่ยผมก็จะ ไม่ใช่ว่าอยู่จู่โจมจะไปชวนเลยนะครับเราก็ต้องมีจังหวะจะโคนในการที่
ครับครับ
เข้าไป
ครับ
นะครับสร้างสายสัมพันธ์สร้างมิตรสร้างเพื่อนนะให้เขามีความรู้สึกว่าเขาสบายใจเดี๋ยวเขาก็ถามเราเองนะครับว่า
<laughs>
เราทำอะไรอะไรประมาณนี้ให้เขาสนใจในตัวเราก่อน
อ่า
สำหรับคนที่มีศักยภาพ
ครับ
ว่าเราทำอะไร นะครับสำหรับคนที่ มีรายได้เดือนหนึ่ง10,000กว่าบาท20,000กว่าบาทหนุ่มสาวโรงงานอย่างนี้นะครับ
ครับ
นะผมก็จะพูดในเรื่องว่า สิ่งที่เขามีรายได้ทุกวันนี้เนี่ยเขาพอใจไหม
อืม
นะครับเขาอยากจะมีรายได้มากกว่านี้ไหม
ครับ
นะแล้วถ้าเขาอยากจะมีรายได้มากกว่านี้เนี่ยเขาจะไปทำอะไร
ครับ
นะครับตรงนี้ผมก็จะไปเช็คความสนใจของเขา
อืม
นะครับอยู่ที่ว่า เขาต้องการอย่างไรนะครับ
มันเหมือนกับว่าเราเองเราต้องเลือกวางตัวให้เหมาะ
ใช่ครับ
นะทีนี้สำหรับคนบางคนไม่มั่นใจในตัวเองเลยแล้วก็มองว่าธุรกิจนี้เป็นเรื่องยาก
ครับ
คือเขาคิดว่าเขาไม่เก่งอ่ะพี่
ครับ
และเขามองว่างานเนี้ยต้องเหมาะสำหรับคนเก่งเท่านั้นพี่เคยเจอคนแบบนี้ไหม
เคยครับ
แล้วเราจะคุยยังไงให้เขารู้สึกว่าเขาก็ไปได้
คือพูดให้เขาเข้าใจธรรมชาติไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ครับ
นะการเริ่มต้นไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิด
อืม
นะครับผมจะเปรียบเทียบในการฝึกขับรถใหม่ๆนะเราก็อาจจะขาดความมั่นใจกล้าๆกลัวๆนะแต่พอรู้แล้วว่าใส่เกียร์ยังไงเหยียบเบรกยังไงประมาณไหนนะครับก็เริ่มมีความมั่นใจมากขึ้น
ครับ อืม ครับ
ธุรกิจนี้ก็เหมือนกันครับ นะเราก็ต้องเริ่มต้นเรียนรู้ในสิ่งที่เราต้องรู้ก่อน
อืม
ไม่ใช่รู้ทุกเรื่องก็ไม่ได้นะครับนะฮะ
อย่าคือการเริ่มต้นไม่จำเป็นต้องรู้ครบ10เรื่องแล้วค่อยลงมือทำนะ
ใช่ครับ ครับ
บางทีเรารู้สัก3เรื่องเราก็ทำเท่าที่3เรื่องที่เรารู้ไปก่อน
ใช่ ครับ
รู้เพิ่มไปอีก3เรื่องก็ค่อยๆทำต่อไปไม่จำเป็นต้องออกสตาร์ทปั๊บรอให้รู้ทั้ง10อย่างก่อน
ครับ ใช่ครับ
ครับ
นะ
เราก็จะแนะนำไปแบบนั้นเสริมแรงจูงใจไปแบบนั้นนะครับทุกวันนี้ที่เราทำธุรกิจมาเนี่ยพี่ได้มีโอกาสให้รางวัลชีวิตกับตัวเองในเรื่องของอะไรบ้างเขาบอกคนเราถ้าทำแต่งานถ้าไม่รู้จักให้รางวัลชีวิตกับตัวเองเลยชีวิตคงไม่มีความสุขแบบสมบูรณ์ทุกวันนี้ให้รางวัลชีวิตกับตัวเองไงบ้างอะ
ครับ ก็ ส่วนมากก็จะเป็น ถ้าเราต้องการอยากจะ มีแรงบันดาลใจแรงจูงใจตรงนี้นะครับสมมติว่าเดือนนี้นะฮะยอดเพิ่มอย่างเงี้ยนะผมก็ไปเดินห้างก็ซื้อเสื้อดีๆใส่สักตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ
อ่า ครับ
นะซื้อนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
นะก็ตั้งเป้าหมายต่อไปว่าถ้ามีรายได้มากขึ้นเพิ่มขึ้นนะก็ อยู่ที่ว่าความต้องการของเราด้วยนะครับว่าเราต้องการอะไรนะครับนะอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ
ครับ ดูเหมือนกับว่าเราก็จะมีรางวัลเล็กรางวัลใหญ่
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
รางวัลเล็กๆแต่ละเดือนแต่ละเดือนก็คือซื้อเสื้อผ้าให้ตัวเองเป็นของขวัญได้พาลูกไปเที่ยวไปพักผ่อนไปทานข้าวจริงๆท้ายที่สุดแล้วเราก็จะมามองว่ารางวัลมันก็คือเป้าหมายที่วางไว้อะมันคืออิสรภาพทางการเงินที่เราได้รับ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
ทุกวันนี้ทำ Giffarine เนี่ยความสุขที่ได้รับเราได้รับอะไรจาก Giffarine ไปแล้วบ้างครับ
ได้เยอะมากครับนะในเรื่องการเงินเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วผมเข้ามาในธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยก็ปีที่3
ครับ
นะครับ ในเรื่องรายได้เนี่ยนะฮะตามที่ผมไปรวมๆดูแล้วเนี่ยนะครับรวมประมาณ5ล้านกว่า
ไม่ถึง3ปีเลยนะ
ครับประมาณนี้นะครับนะประมาณ5ล้านกว่าบาท
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้าผมไปทำอย่างอื่นเนี่ยผมคงจะไม่มีโอกาสที่จะมีรายได้ขนาดนี้นะครับ
ครับ มันพอรายได้มันมากมันจะตอบโจทย์ทุกอย่างในชีวิตของเราไปเองนะครับท้ายที่สุดนี้พี่ประสงค์มีอะไรอยากจะฝากถึงท่านผู้ชมที่สนใจธุรกิจเครือข่ายและกำลังจะเริ่มต้นไหมครับว่าเขาควรมีการเริ่มต้นอย่างไรดีสำหรับคนที่สนใจในธุรกิจนี้ครับ
ครับผม ครับจริงๆแล้วในการเริ่มต้นธุรกิจนี้เนี่ยนะฮะมันไม่ใช่เรื่องยากนะครับขอให้เราทำความเข้าใจสักนิดนึงนะครับว่าธุรกิจนี้เริ่มต้นจุดไหนก่อน
อืม
นะครับนะมันจะแตกต่างกับอาชีพอย่างอื่นหรือธุรกิจอย่างอื่นนะครับว่าธุรกิจอย่างอื่นเนี่ยถ้าเราเริ่มต้นเนี่ยเราต้องมีทุนเยอะเราต้องหาทำเลเราต้องจ้างลูกน้อง
ครับ ครับ
นะอะไรต่างๆเนี่ยองค์ประกอบเหล่านี้เนี่ยแต่ว่าในธุรกิจนี้เนี่ยเริ่มต้นก็คือว่า ขอให้เราเป็นคนเป็นนักฟังนะครับนะมาเรียนรู้กับผู้รู้ซะก่อน
ครับ
นะครับแล้วค่อยเริ่มต้นนะครับ
เพราะฉะนั้นอย่าพะวงกับเรื่องยากหรือง่ายแต่ขอให้ลงมือทำเรื่องที่ถนัดซะก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่สำคัญก็คือธุรกิจนี้มีโค้ชมีครูแล้วก็มีผู้นำแล้วก็มีทีม
ใช่ ครับ ใช่ครับ
นะเพราะฉะนั้นไม่น่ากลัว
ครับ
ทั้งโค้ชทั้งคนเป็นเทรนเนอร์เป็นครูเป็นผู้นำเป็น upline เป็นทีมงานเนี่ยทุกอย่างจะประคับประคองให้เราสามารถผ่านพ้นช่วงต้นไปได้เองนะครับวันนี้ท่านผู้ชมก็คงจะได้รับฟังอีกหนึ่งแง่คิดและมุมมองที่น่าสนใจจากแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะครับสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ผมพร้อมทั้งพี่ประสงค์ต้องลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับผม